อันนี้ผักกาดฮีนนะครับ บ่แม่นผักกาดดอกนะพี่น้อง มันถ้าต้นใหญ่ใหญ่ มันงามเนาะ โอ้ พี่น้องเบิ่งต้นผักกาดกับโตบ่าวแดงหาเอา มาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ลาบปลาตอง ลาบปลาตอง อยู่ทุ่งนา อากาศเย็นเย็น หนาวพร้อมครับ ลมพร้อม ลาบดิบ นี่ ซื้อเพิ่นมา รถพุ่มพวงมาขาย โอ้ เข้าท่าแล้วมื้อนี้ ในแนวแซ่บได้มื้อนี้ครับ กินอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่านะ ผักกะปิวเบิดแล้วครับ ลูกโดดก็กินเบิดนี่ก็พอ บ่กินหลายดอก ลืมย่างมามะเขือพี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ้นนะ <laughs> ผักกาดเอามาเบิดสวนเลยพี่น้อง โอ้ย ผักกาดแม่เอา พี่ ติบข้าวใหญ่เฮา นี่ละ บ้านเฮาพี่น้อง บ้านเฮาก็คือบ้านเฮา เอามาทั้งฮากทั้งโคน โอ้ย พุ้นนะ โอ้ย มียอดพร้อม นี่ นี่ ฮะ อันนี้แจ่ว มาเด้อพี่น้องเนาะ พี่ ไหลมาแล้วพี่บ่ล่ะ โอ้ย พุ้นนะ โอ้ย กุ้ยเอาบักคำเข้าหักแล้วครับ อ่อนครับ คักคักคักพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บอีหลี บ่ได้กินเฮิงเลยผมกะ ลาบปลาตองห้วย ปลาตองฝาย หมากพริกนี่บ่เผ็ด ครอบติบข้าวไว้พร้อมพี่น้อง ลมมันแฮงหลายครับ ผักกาดฮีนต้นบักใหญ่พี่น้อง <laughs> มันลมครอบติบข้าวครับ แจ่วปก จ้ำนะก่อน โอ้ พระธาตุควยเลยต้นนี้
สีแดงออกไปแล้ววนแล้วบัดนี้อยู่ไสแหละ
พุ้นน่ะ คำเข้าจนอยากหักพี่น้อง <laughs> ใส่ข่าอ่อนพร้อมแล้วนี่ครับ มันก็เลยหอม
เห็นมีดบ่
อยู่พี่ที่ห้องอันนี้อยู่
เอาบ่
<laughs> เอาบ่
เอา
อันนี้ผักกาดหินนะครับ บ่แม่นผักกาดดอกนะพี่น้อง มันถ้าต้นใหญ่ใหญ่ มันงามเนาะ โอ้ พี่น้องเบิ่งต้นผักกาดกับโตบ่าวแดงฮะ เอา ผักกาดหินนะนี่ครับ วาซาบิอีสานเฮานะนี่ เดี๋ยว บ่แม่นผักกาดดงกาดดอกนะนี่ครับ ผักกาดหินเฮานี่แหละ มันหางามคักงามแน่ <laughs> ต้นบักใหญ่ <laughs> ต้นบักใหญ่ ผักกาดหินครับ โอ้ อากาศหนาวๆ เย็นๆ นี่กินขึ้นฮูดังดีคักครับ อื้อหือ บ้า กินไปกินมากับเผ็ดคือกันเนาะเนี่ย <laughs> แม่นแต่ว่าสิบ่เผ็ดเนาะพี่น้อง โอ้เถอะ โอ้ เริ่มกินสลัดเลย เจ็บมือพี่น้อง ยามหนาวเจ็บไปเบิด เฮ็ดหยังอะ เอา นะครับ โอ้ แซ่บหลาย ลาบปลาตองนา ปลาตองห้วย ปลาตองฝายนะครับ โอ้ สุดยอด ผู้ใดกินกะแซ่บๆ นำกันนะครับ ผู้ใดบ่กินกะไว้เมนูหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดงแหน่เด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ